รีบมาเลย รีบมาก่อน <laughs> ขึ้นกำลังขึ้นหรือกำลังลง โอเค โอเค อ่าสิบนาทีนะเขากำลังขึ้น
เออได้เลยอะว่าว่าแต่ขับคันเนี้ยมาตั้งแต่ในเมืองไงอะ
ใช่
ทุกทีเห็นขับรถสปงรถสปอร์ตแล้วไม่ขับยังไงอะ
มันเข้าถึงกว่าน่ะคันนี้
เออลูกพี่เอาเขาขึ้นไปข้างบนได้ไหม
ขับ ดีๆก่อน
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ได้ใช่ไหมอะ เออป้ายร้านเรามันเขียนว่าอะไร Judgment Day เอ็ม ซี ไหมเหรอ เออทางเนี้ย
สูง
มาแล้ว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  มาแล้วลูกพี่
โอเค
อ่านี่ฉันจะขอแนะนำ ดาราพระเอกเขาเรียกว่าพระเอกแล้วเนาะ ฝั่งของฉันนะก็คือนี่เลยพอตเตอร์อีเวนสันนะ และอีกคนก็คือโจนาธาน เอ่อมันนามสกุลเลยนะลูกพี่ อ้าวเวนเอ้ย
ไม่รู้อ่ะพี่เลี้ยงมันไม่อยู่อ่ะ
ไว้ก่อนก็ได้เอาอาหารกันก่อนมา
เออ
หนัก
ใช่ใช่
กี่ชุดนะ
ของมาวางก่อน
เอาวางที่พื้นเลยยี่สิบอะ
กี่ชุดนะยี่สิบ
หุ่นแบบนี้ได้ไหมลูกพี่เป็นนางเอกได้ไหมอะ
นี
นี่
perfect ได้
่
เลย
เลยนะ
พานะ
สวย
เอาผ่านใช่ไหมอะ
สวยเลยเนี่ย
ใช่ perfect เลย
ใช่
แล้วค่าตอบแทนนี่ยังไงอะ
เป็นไงล่ะ
โอ้ เดินทางมาไกลไหมเนี่ย
จากในเมืองอะ
ไกลสิหน้าฉันไหม้หมดแล้วเนี่ย
ด้วยรถสกูตเตอร์
โทษทีแถวนี้มันร้อนนิดนึงอะ ทะเลทราย
อ้าวคนนี้ใครอะเนี่ย
นางเอกเรา
ฉันเรียกเพื่อน
นี่ไง
ไงพวก
ฉันมาอีก
ใช่เหรอ
เออถ้าอีกคนไม่ว่างเอาคนนี้ไป
เป็นนางเอกเหรอ
ใช่ใช่
เป็นพระเอกอีกคนก็ได้นะคุณฟอร์นันโดอ่ะ
แกเป็นเลยพระเอกอะ
เออไม่ฉันเป็นตากล้องอ่ะ
แกจะเป็นตากล้องได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวรอเพื่อนสาวฉันมาดีกว่าเขาแสดงถูกฉันอีกนะ
ใช่ ได้เลยไม่ต้องรีบวันนี้
ได้เนี่ย
โอ้
ขอค่าข้าวก่อนได้มา
อ่ะยังไม่ให้เงินเขาอีกเหรอ
<laughs>
อ้าวเอเดน
ไอ้บ้าเอ้ยกี่ไว้เงินเขาไปแล้ว
อะไรค่าข้าวโอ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 นไปแล้วนะดูดูดีๆ
ให้เงินเขาก่อน
ฮะ
ดิ
อ๋อ
เช็คไอ้เขาดูอะ
สามสามพันเหรียญถูกไหมอะ
ได้เลย
ถูกยอดไหมอะ
ใช่ถูกยอดพอดีแบบออเดอร์แน่นน่ะ
ก็ดีเลยอ่ะ
แป๊บนึงนะ ฮัลโหล อะไรจ้ากี่ชุด หึ
ฟิตร่างกายรอแล้วไป
ฉันว่านะ พี่เดนต้องซ้อมไปเยอะแล้วแหละ
มันแบบไหน
ขบวน
ซ้อมอะไร
อะ
ท่าขบวนท่า อันไหนลองดูสิ โอเวเอ
โอ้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 เวนอะไรวะเนี่ยเสียเสียฉันหมดอะเวน
้ย เวเลย
จังไรจัดไอ้เหี้ย
เห็นไหมเขาหันหน้าหนีไปแล้วน่ะ
เวเลยจบ
เดี๋ยวเพื่อนฉันมานะเดี๋ยวฉันขอไปส่งข้าวอีกกับอีกอีก
เอ้า
ได้ได้
นี้ก่อนออเดอร์ก่อน
แล้วแล้วเราจะกลับมามา
โอเคโอเค
อ่ะเดี๋ยวบอกเพื่อนฉันมาก่อนเดี๋ยวฉันไปส่งอีกออเดอร์ก่อนตรงแปลงผัก
โอเคโอเค
โอเค
ได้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 
ได้เลย
โอเคเมื่อกี้ก็ถือว่าไม่เห็น
ไปเจอกัน
เอเดนในเวน
อะไรนะ
สวย
เมื่อกี้หน้าแกฟินมากเลยว่ะเอดิน
<laughs>
อย่างนี้เหี้ยเลย เมื่อไหร่ยูนิคอร์นจะเปิดสักทีนะจะได้พาเด็กๆไป
อืม
แล้วลูกพี่ไปเที่ยวสกายแอนด์ซีกันมายังอ่ะ
ที่ไหน
ที่เกตโอเชียนอ่ะ เลยสวนสนุกไปนิดหนึ่งอ่ะ
เห็นมันมีร้านอาหารเปิดใหม่ในเมืองอะ
ใช่อ่ะ
ยังอ่ะหลังหลังจากเมื่อวานตอนนั้นก็ยังไม่เห็นเปิดอีกเลย
เมื่อวานกำลังจะไปอยู่ๆก็มีใครไม่รู้มาหาเยอะแยะมากมาย
แบบ
นั่นสิ
ธุระก็เยอะช่วงนี้
เนี่ยถ้าเกิด ถ้าเกิดเราเอารถไปจอดไว้ข้างหน้าร้านนะคนก็เข้ามาเรื่อยๆอ่ะ
ใช่
เออเอามาจอดหน่อยมาลูกพี่เราได้แบบ เผื่อบางคนมันอยากมาคอนทงคอนแทคหรือว่าอะไรแบบเนี้ย
มันก็ก็ดีนะเตรียมไว้อ่ะ
ใช่อาหารแล้วก็มีตอนนี้พร้อมแล้วบ๊อบบี้ทำมาให้อะ
ใช่ถ้าไม่มีเดี๋ยวขายไส้กรอกไปก่อนอ่ะ
แต่เรา
เอารถไปจอด
แต่เรา
มีอาหารอยู่
ก่อนนะลูกพี่
เรามีงาน
ใจเย็น
เรามีงานต้องทำมาดิ
ใจเย็นๆเอเดน
เออใช่ว่ะลูกพี่อีกครึ่งชั่วโมงเราต้องไปธุระนี่หว่า
ใช่หลังจบธุระก่อนก็ได้อะ
เออว่าแต่ลูกพี่มี boombox กันมาเปิดเพลงหน่อยดิ
มันอยู่ข้างล่างอ่ะฉัน ยกมันขึ้นมาไม่ได้นะ คนอื่นลองหน่อยดิ
มันมันหยิบได้มา
อยู่ที่พื้นอ่ะ ไปลอง
เดี๋ยวจะไปลองดูอ่ะ
มันหนักเกินไปแฟรงกี้ยกไม่ไหว
เออ มันเพ่งตาไม่ได้อ่ะ มันหยิบไงอ่ะ
อย่างนั้นก็ หยิบในตู้มา มันมี อีกอันนึงนะ
เฮ้ย มีไหนอะ boombox ไม่เห็นมีเลยอะ อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
ตาถั่วไหมวะ
มันไม่เหมือนรูปแบบที่เคยดูอะ
เปิดเพลงหน่อยเอเดน
ใครมาปะ
อ้าววางไงอ่ะ
ทำมือเป็นรูปตัวอีน่ะ
ไม่มีไม่มี ไหนข้างในวะ
ไอ้ตูดรถลากเลยรถลากที่รถลากที่
ไหนอ่ะ ยังไงอ่ะ
นั่น
ลงลงลง
ไอ้ลงลง เขาหลับเลย
เฮ้ยทำไมรถมันเฮ้ยระเบิดระเบิด
อะไรระเบิดอะไรอ่ะ
อะไรระเบิดวะ
ระเบิดอ่ะถังหรือเปล่า
นักแสดงเมื่อ
เฮ้ย เป็นไรอ่ะ
ไอ้เขาเป็นไรวะ
เป็นไรอ่ะ
เขาหลับอยู่
อ้าวเวน
ไป
โอ้ ตายแล้ว
เออ เห็นแล้วต้องขึ้นรถลงรถ มีนะ
เอ้ย
หมวกกันน็อกไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ฮัลโหล
ไม่ได้บอกกันล็อกสิ
คนอื่นเต็มไปหมดเลยนะ
นี่ก็อยู่กับเต็มเลยเนี่ย
ฉันไม่ได้ยินเสียงใครเลยวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย นายนายต้อง
ใครเลย
นายต้องเปิดกระจกรถก่อนนะพวก
เปิดกระจกรถงั้นเหรอ
ใช่งั้นเสียงมันจะเบา
ตาไม่ดีนะไอ้สัตว์
เฮ้ยฉันได้ยินเสียงแกเต็มๆแล้วนะกระจกฉันแตกหมดแล้วอ่ะ
เอาเวนเอ้ย
เอาแล้วเพื่อนไปไหนอ่ะเพื่อนมันมีอยู่คนหนึ่ง
เฮ้ยดูดิฉันไม่เห็นใครเลยเนี่ย
เสื้อแดง
ดีกว่าว่ะ
ลูกกระชากก็เปล่า
ตายอยู่หน้าบ้านเราเลย
กัดต่อยเอ้ย